ครับสวัสดีครับ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวอยู่กับผมสวัสดิ์เครือพิมาย ครับผมก็วันนี้ ก็นำมาเล่าเหตุการณ์รถชนกันในเขต อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีนะครับมีหลายๆเหตุการณ์นะครับผม ก็เหตุการณ์นี้ก็มีอยู่เหตุการณ์หนึ่งที่สี่แยก ไฟแดงบ้านเจริญสุขหมู่2นั่นเองนะครับผม นะฮะ เกิดขึ้นนะครับก็ เมื่อวันอังคารที่ 16 นะฮะ พฤษภาคม 2566 นะเมื่อเวลา 13:00 น. ได้เกิดเหตุนะครับ รถยนต์นะฮะได้เกิดเหตุนะครับ รถยนต์นะฮะ รถยนต์ชนกับรถจักรยานยนต์นั่นเองนะครับผมทำให้ มีผู้ได้รับบาดเจ็บ นะฮะ ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน2รายหญิง1รายนะชาย1ราย นะครับผม ก็ทีมงานกู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น นะครับ ทีมงานกู้ภัยได้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น แล้วก็นำผู้บาดเจ็บนะส่งโรงพยาบาลบ้านผือนะครับอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานี นั่นเองนะครับเรามีคลิปให้ชมกันนะครับผมนะฮะก็รายละเอียดก็ เพิ่มเติมจะแจ้ง ให้ทราบ นะฮะ ก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าหน้าที่ทุกนายนะครับพลเมืองดีที่ร่วมกันออกปฏิบัติงานนะฮะ ในการให้การช่วยเหลือนะครับใน จุดที่เกิดเหตุนะครับที่สี่แยกไฟแดง บ้านเจริญสุขหมู่2ตำบลคำบงนั่นเองนะครับผม ก็เราไปดูคลิปนะฮะ เราก็ไปดูคลิปพร้อมๆกันเลยนะครับผมจากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับ กล้องวงจรปิดนะครับจากทีมงานกู้ภัยคำบง ได้ลงคลิปไว้ที่ เพจนะครับผม นะฮะ จน ทีมงานข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวก็ได้นำมาเสนอเพื่อเป็นอุทาหรณ์ สอนใจนั่นเองนะครับผมเชิญชมคลิปนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมคลิปนี้นะครับก็จะมีรถมอเตอร์ไซค์นะครับผมนะดูสังเกตดูดีนะครับ นะฮะ กล้องวงจรปิดจับไว้ได้นะครับ นี่คือสี่แยกไฟแดงบ้านเจริญสุขหมู่2นี่โอ้โหเข้าไปเลยครับผม นะฮะมาเหตุการณ์หนึ่งนะครับแล้วเหตุการณ์ที่2นะครับผมสังเกตดูดีนะครับเหตุการณ์ครั้งที่2เห็นไหมมอเตอร์ไซค์2คนวัยรุ่นนะฮะไม่ใส่สวมหมวกกันน็อกฮะ จะเลี้ยวจะขับเนี่ยใกล้ๆจะออกมาแล้วนะครับนี่ออกมาแล้วออกมาแล้วนะครับผมรถกระบะทางตรงมาสวนเข้าไปเลยนะครับผมโอ้โห สุดยอดเลยนะครับผม แหมก็ รู้สึกนะครับผม แม่สลดใจนะครับ จากเหตุการณ์ในครั้งนี้นะ2เหตุการณ์นะครับที่ คลิปวิดีโอกล้องวงจรปิดนะครับที่ งานกลุ่มกู้ภัยคำบงได้ลงไว้นะครับทางเพจ นะครับผม กู้ภัยคำบงนั่นเองนะครับ นะฮะจุดนี้นะครับผมก็เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะฮะ ไม่ว่าครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นบ่อยครั้งไม่รู้จากสาเหตุอะไรลองไปศึกษาดูนะครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับในจุดนี้ นะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาฉายดูนะครับผมในจุดนี้เองนะฮะ สี่แยก บ้านเจริญสุข หมู่2นั่นเองนะฮะ เนี่ยตรงนี้นะครับผม มันเป็นสี่แยกที่ เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะฮะ ลองไปสำรวจดูนะครับ ว่าไฟแดง นะฮะที่สี่แยกนี้ ทำไมถึงเหตุการณ์ถึงเกิดขึ้นบ่อยครั้ง นะครับผมก็หน่วยงานที่รับผิดชอบก็ ลงไป วิจัยหรือว่าไป ดูนะครับสังเกตการว่าทำไมถึงเหตุการณ์ เกิดขึ้นบ่อยครั้งนะครับผมนะฮะ นี่ก็คือเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ หรือว่าเป็นผู้ขับขี่ขับประมาท หรือว่ายังไงก็ลองไปสำรวจดูก่อนนะครับผมแล้วก็มาพิจารณาดูแล้วก็ ชี้แจงให้ประชาชนได้ทราบด้วยนะครับผมนะประชาชนคาใจ มานานแล้วนะครับแต่ก่อนไม่มีไฟแดงนะฮะไม่มีไฟแดงเขาเรียกว่าสี่แยกวัดใจนั่นเองนะครับผม นะฮะสี่แยก วัดใจ นะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับ นะก็ขอ นะครับผม ก็ขอขอบคุณเพจกู้ภัยคำบงนะครับ นี่ที่ลง ในโลกสื่อโลกโซเชียลนะครับผม ก็ ข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวก็หยิบยกมานะครับผม มา เผยแพร่ให้ดู เป็นวิทยาทานนะครับผมหรือว่าเป็นอุทาหรณ์สอนใจกันแล้วกันนะครับนะฮะ รายการข่าวท้องถิ่นบ้านผือทีวีนิวได้ หมดลงนะครับผม ยังไงก็ติดตามในช่อง YouTube ได้นะครับบ้านผือทีวีนิวแล้วก็เพจ Facebook บ้านผือทีวีนิวแล้วก็ Facebook สวัสดิ์เครือพิมายนั่นเองแล้วก็เว็บไซต์นะครับข่าวบ้านผือทีวีนิวนะครับ www.banphuetvnew.com นะฮะภาษาไทยเขียนที่ Google ได้เลยนะครับผมก็ขอขอบคุณร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจจ้าเอนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับผมแต่ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนี้อยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมินะครับเปิด6 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นนะครับผมแล้วก็ห้องภาพดีเจจ้าเอก็ รับถ่ายเอกสารสีขาวดำ ถ่ายรูปด่วนเข้าเล่มสันเจียวสันกาวนะครับ นะครบวงจรเลยนะครับเคลือบบัตรด้วยนะครับผมนะฮะครบวงจรเลยเปิดตั้งแต่6 โมงเช้าปิด6 โมงเย็นนะครับอยู่ที่ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรนั่นเองนะครับผมเบอร์โทรศัพท์ 0612301227 แล้วก็ 0806299771 นะครับ ก็ รวดเร็วทันใจฉับไวนะครับมาที่ ห้องเสื้อวราพรห้องภาพดีเจเจเอนะครับผมนะครับ สวัสดีครับ